เราเนี่ยดีขึ้น ที่สำคัญคือมันมีไขมันดีนะครับผมไขมันดีไขมันเลวเป็นยังไงเนี่ยคือจะบอกว่าร่างกายเราเนี่ย ต้องการไขมันอยู่แล้ว ซึ่งเราจะต้องเข้าไปเนี่ยคือมันต้องได้สิ่งดีๆ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีไขมันดี พอเราได้ไขมันดีเข้าไปเนี่ยมันก็จะลดไขมันเลวของเราในร่างกาย มันก็จะช่วยอะไรหลาย ๆ อย่างหนึ่งคือแน่นอนน้ำหนักลดสุขภาพดีขึ้น ผิวพรรณก็จะเปล่งปลั่งขึ้นครับผมสำหรับคนที่ถามว่าเอ๊ะน้ำมันมะพร้าวเนี่ยก็มีเยอะมาก แล้วของ yours เนี่ยแตกต่างจากน้ำมันมะพร้าว อย่างอื่นยังไงนะครับผมคือตามชื่อเลยนะผมเราชื่อว่า yours Coconut Oil Plus นะครับผม Plus เนี่ยก็คือเราบวกวิตามิน A บี สิบสอง แล้วก็ไบโอตินเข้าไปครับต้องบอกแล้วว่ามันพิเศษมากแล้วมันครบจบในตัวเดียวเลย คือวิตามิน A เนี่ยก็จะช่วยให้ริ้วรอยเราเนี่ยมีความบางลงหน้าใสมากขึ้น บี สิบสอง เนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยบำรุงสมอง นอนดึกหน่อยตื่นเช้ามาสมองก็จะแล่นเร็วอะไรอย่างนี้ ส่วนไบโอตินนะครับก็จะช่วยเรื่องเนี่ยผิวพรรณเรื่องผมเรื่องเอ่อเล็บให้เรามีสุขภาพให้ดีขึ้นนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าคือตัวเนี้ยทดลองกินเองมานานมากกว่าที่จะออกมาให้ทุกๆคนได้ชมกัน แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆครับผมมาสุขภาพดีด้วยกันครับกับ yours Coconut Oil Plus ครับ น้ำมันมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ สกัดเย็นนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ย ทุกคนน่าจะทราบอยู่แล้วว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยคุณสมบัติเนี่ยมันเยอะมาก นี่ผมจะมาบอกคร่าวๆให้ฟังว่า อันไหนที่มันได้ผลมากที่สุดนะครับ คือสำหรับผมเนี่ยเราทำงานค่อนข้างหนักจริงๆทุกอาชีพแหละ นอนดึกตื่นเช้าบ้างต้องเจอฝนเจอแดดอะไรพวกนี้บ้าง ซึ่งตัวนี้นะครับผมผมกินสองเม็ดก่อนนอนเนี่ยมันก็จะช่วยให้ตอนเช้าเนี่ยผมตื่นมาค่อนข้างสดชื่นใต้ตาไม่ค่อยหมองคล้ำ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันช่วยให้การนอนหลับของเราเนี่ยหลับสบายแล้วก็หลับมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยครับ ส่วนเรื่องของการเล่นฟิตเนสเนี่ย ต้องบอกเลยว่าตัวนี้คือเรียกได้ว่าเป็นดีท็อกซ์ธรรมชาติเลยนะครับ คือถ้าเกิดเรากินเข้าไปเนี่ยมันจะช่วยให้ระบบไหลเวียนของเราดีขึ้น แล้วก็ระบบการขับถ่ายของเราเนี่ยดีขึ้น ที่สำคัญคือมันมีไขมันดีนะครับผมไขมันดีไขมันเลวเป็นยังไงเนี่ยคือจะบอกว่าร่างกายเราเนี่ย ต้องการไขมันอยู่แล้ว ซึ่งเราจะต้องเข้าไปเนี่ยคือมันจะต้องได้สิ่งดีๆ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีไขมันดี พอเราได้ไขมันดีเข้าไปเนี่ยมันก็จะลดไขมันเลวของเราในร่างกาย มันก็จะช่วยอะไรหลาย ๆ อย่างหนึ่งคือแน่นอนน้ำหนักลดสุขภาพดีขึ้น ผิวพรรณก็จะเปล่งปลั่งขึ้นครับผมสำหรับคนที่ถามว่าเอ๊ะน้ำมันมะพร้าวเนี่ยก็มีเยอะมาก แล้วของ yours เนี่ยแตกต่างจากน้ำมันมะพร้าว อย่างอื่นยังไงนะครับผมคือตามชื่อเลยนะผมเราชื่อว่า yours Coconut Oil Plus นะครับผม Plus เนี่ยก็คือเราบวกวิตามิน A บี สิบสอง แล้วก็ไบโอตินเข้าไปครับต้องบอกแล้วว่ามันพิเศษมากแล้วมันครบจบในตัวเดียวเลย คือวิตามิน A เนี่ยก็จะช่วยให้ริ้วรอยเราเนี่ยมีความบางลงหน้าใสมากขึ้น บี สิบสอง เนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยบำรุงสมอง นอนดึกหน่อยตื่นเช้ามาสมองก็จะแล่นเร็วอะไรอย่างนี้ ส่วนไบโอตินนะครับก็จะช่วยเรื่องเนี่ยผิวพรรณเรื่องผมเรื่องเอ่อเล็บให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าคือตัวเนี้ยทดลองกินเองมานานมากกว่าที่จะออกมาให้ทุกๆคนได้ชมกัน แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆครับผมมาสุขภาพดีด้วยกันครับกับ yours Coconut Oil Plus ครับ